วันนี้จะมีหัวข้อเกี่ยวกับการรับมือความโกรธหรือความไม่พอใจใครบางคนนะครับผม ซึ่งแน่นอนแบบเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นปกติมากๆนะครับผมคำถามคือเราจะรับมือมันอย่างไรดีให้ทุกอย่างมันออกมาแฮปปี้กับตัวเราแล้วก็ตัวเขาได้ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมยอมรับมันมีเรื่องมากระทบจิตใจผมหลายเรื่องมากเลยนะและบางเรื่องทำให้ผมหงุดหงิดโกรธไม่พอใจมากเลยซึ่งตัวผมเนี่ยแม้จะเป็นโค้ชนะครับผมก็จะมีวิธีรับมือความโกรธหลายรูปแบบในแบบของผมเช่นอาจจะไปเข้าใจเรื่องราวที่เขาเคยผ่านมาอันนั้นก็เป็นไปได้ครับหรือการเมตตาไปเลยกรุณาไปเลยก็เป็นไปได้ครับแต่มันก็มีเทคนิคหนึ่งนะที่อาจารย์ใช้หลังจากที่ฝึกสมาธิมา เราใช้เทคนิคนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ เห็นผลเร็วใช้ได้เร็วใช้ได้ทุกสถานการณ์เวลาเราโกรธใครบางคนเนี่ย มันจะมีความรู้สึกอยู่ข้างใน และความรู้สึกเนี่ยมันจะปรุงแต่งตัวเองแล้วมันจะต่อยอดไปเยอะเช่นบางทีเราโดนทำร้ายจิตใจอย่างเงี้ยมันมักจะมีความคิดต่อยอดไปว่าเฮ้ยเราไม่ดีเรามันเลวเรามันโง่หรือแบบเขาไม่ดีเขามันเลวเขามันโง่อะไรต่างๆนานามากมายเลยคำเหล่านี้มันจะผุดขึ้นมากับเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราไม่จัดการมันเนี่ยบางทีเรื่องเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากๆได้ นะจ๊ะ ดังนั้นทำยังไงดี สังเกตตัวเองสิเวลาเราโกรธเนี่ยไอ้ความคิดพวกนี้ที่มันปรุงแต่งเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นมนุษย์คนหนึ่งล่ะ เหมือนกับว่าสมมุติเราโกรธคนคนนี้ชื่อ B เนี่ยสมมติไม่เอามีนักเรียนชื่อ B อยู่สมมติโกรธคนหนึ่งอะชื่อ Z ไม่น่ามีใครชื่อ Z สมมติโกรธคนชื่อ Z เนี่ย แล้วเราก็มีความคิดอกุศลเขาว่าโห Z แม่งเลวแม่งโง่แม่งทำร้ายร่างกายเราทำไมขนาดนี้เนี่ยทำไมทำร้ายจิตใจเราขนาดนี้ใช้ไม่ได้เลยทำไมฉันโง่ให้เขาโดนทำร้ายอย่างเงี้ยฉันจะแก้แค้นเขาอยากจะไปตบหน้าเขาอยากจะไปเอาคืนเขานี่คือความคิดของแซด อีความโกรธเนี้ยที่มันประดังขึ้นมา มันก็เหมือนเด็กคนหนึ่ง เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เวลาโกรธใครบางคนแล้วมันจะ อารมณ์มันจะท่วมท้นขึ้นมาครับมันจะไม่สงบมันจะเดือดมันจะพล่านไปหมด ถ้าคุณจะไปเข้าใจคนที่ทำให้เราโกรธก็เป็นไปได้ แต่ ความโกรธเนี้ย ถ้าเราเข้าใจเขาล่ะ มันจะเป็นยังไง ถ้าเราเห็นว่าเขากำลังเดือดร้อนเขากำลังโวยวายเขากำลังด่าทอไม่เลือกหน้าแล้วเนี่ย ถ้าเราปลอบความโกรธตัวเองล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เหมือนเวลาเด็กโมโหเนี่ยเราปลอบเด็กคนนั้นเขาก็สงบลงได้ใช่ไหมครับเหมือนเด็กคนนั้นงอแงเราเอานมให้เขากินเราเล่นกับเขาเขาก็สงบลงได้ ความโกรธก็ไม่ต่างกัน ความโกรธความเศร้าเสียใจอารมณ์ทั้งหมดเนี่ยมันคือ ส่วนหนึ่งของตัวเรา ที่อยู่ในตัวเรา เวลามีอารมณ์โกรธขึ้นมาก็คือตัวเราที่โกรธ มีความเสียใจก็คือตัวเราที่เสียใจ มีความเศร้า มีความผิดหวังก็คือตัวเราที่เศร้าและผิดหวัง ถ้าสมมุติเราไม่โอบกอดตัวเราไม่ปลอบตัวเรา ก็เท่ากับว่าเราทอดทิ้งตัวเรานะ นั่นก็คือเราลืมตัวหรือเปล่า เราไม่ใส่ใจตัวเองหรือเปล่า เราไม่คุยกับตัวเองหรือเปล่า สิ่งที่อาจารย์ทำก็คือ คุยในใจ ปลอบตัวเองเลยว่าเฮ้ยใจเย็นก่อน สงบก่อน ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีได้ ตอนนี้มึงกำลังปรุงแต่งอะไรเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้มึงกำลังทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อยู่หรือเปล่า สงบสติลงดูซิ ดูเหตุดูผลดูปัจจัยสิ่งที่มันเกิดขึ้นดูซิ ว่าแท้ที่จริงเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วมันใหญ่โตอย่างที่เราจินตนาการไว้ไหม คุยกับเขา คุยในใจกับด้านมืดของตัวเองให้ได้ ปลอบเขาให้ได้ พอเขาสงบลงเราจะรู้สึกว่าใจเรานิ่งขึ้นแหละ พอนิ่งขึ้นก็ขอบคุณเขา ขอบคุณความโกรธเนี้ยที่ทำให้เราสงบได้ ขอบคุณความโกรธนี้ที่ทำให้เราเรียนรู้ ให้เราเติบโต ให้เราไปข้างหน้าได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความโกรธไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ ความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจที่ต้องผลักไส เพราะถ้าเราผลักไสอารมณ์เหล่านี้ออกไป มันก็คือเราผลักไสตัวเองออกไป ถ้าเราเกลียดเขา เราไม่ยอมรับเขา นั่นก็คือเราไม่ยอมรับตัวเอง ถ้าเราไม่ยอมรับตัวเอง เมื่อไหร่เราจะมีสันติภาพกับตัวเองได้ แล้วถ้าเราไม่มีสันติภาพกับตัวเอง เราจะไปมีสันติภาพกับเพื่อนมนุษย์ได้ยังไง ถ้ากับตัวเองเรายังสงบไม่ได้ ไม่ต้องหวังเลยว่าเราจะไปเมตตาสงสารหรืออยู่ร่วมกับใครได้ ก่อนจะเปลี่ยนโลก ก่อนจะเปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เราเนี่ย เปลี่ยนตัวเองหรือยัง รับมือกับตัวเองได้หรือยัง ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ เมื่อก่อนผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ถ้าเกิดปัญหาใครผมคงสอนให้คุณไปด่าเขา โพสอะไรประชดประชันเขา แต่เดี๋ยวนี้ผมคงไม่ได้สอนให้คุณทำอย่างนั้น เพราะเวลามันเปลี่ยนไปจิตใจผมก็รู้สึกว่าเปลี่ยนตาม ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบว่าใคร ไม่ได้อยากประชดใครหรือด่าใคร คนเดียวที่เราควบคุมได้ แล้ววิจารณ์ได้ก็คือตัวเรา เรานี่แหละรู้จักตัวเองมากที่สุด เรานี่แหละรู้ที่มาที่ไปของอารมณ์ตัวเองมากที่สุด ดังนั้นก็ต้องคุยกับตัวเองให้เป็น อยู่กับตัวเองให้ได้ โกรธปั๊บปลอบเลย เข้าใจต้นสายปลายเหตุเลย พอเขานิ่งลงขอบคุณเขา แล้วเราจะรู้สึกว่าความโกรธไม่ใช่อันตราย ความเสียใจไม่ใช่อันตราย แต่ทุกอย่างคือส่วนหนึ่งกับเรา คือส่วนเดียวกับเรา ถ้าเราโอบกอดทุกด้านในตัวเองได้ เราจะโอบกอดเพื่อนมนุษย์ได้ทุกคนเช่นกัน ที่สำคัญต้องฝึกนะ เรื่องแบบนี้ต้องฝึก อาจารย์เนี่ยพอฝึกเฮ้ยง่ายขึ้น ถ้าแค่ฟังไปแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจารย์บอกเลยไม่เห็นผลหรอก การโค้ชนี่ไม่ใช่เวทมนต์ธรรมะก็ไม่ใช่เวทมนต์เวลาคุณไปหาหลวงพ่อแม่ชีหรือไปหาโค้ชอะไรมาแล้วไม่ทำอะไรเลย มันก็อยู่ที่เดิมนะจ๊ะที่รัก สำคัญมากคือต้องเอาไปทำ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดความโกรธกับใครเศร้ากับใครเสียใจหรือความรู้สึกที่มันไม่เป็นประโยชน์กับใครก็ตาม อย่าเพิ่งไปโทษเขาเลย มาพิจารณาใจตัวเอง มาปลอบความรู้สึกตัวเอง มาหาที่มาที่ไปว่ามันเกิดจากอะไร คุยกับเขาปลอบเขากอดเขาไว้ กอดความรู้สึกตัวเองให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะกอดเพื่อนมนุษย์ได้ทุกคน เคยสงสัยไหม ว่าทำไมคนบางคนไปไหนก็มีความสุข เคยสงสัยไหมว่าทำไมใครบางคนเนี่ยเจอหน้าคุณเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยู่ใกล้จังเลย เคยสงสัยไหมว่าทำไมใครบางคนเนี่ยแค่เรามองตารู้สึกว่า คนนี้มันปลอดภัย คนนี้มันน่าอยู่ใกล้ คนนี้มันมีบารมีความน่าเชื่อถือ เพราะอะไรรู้ป่ะ เขารักเพื่อนมนุษย์ได้เนื่องจากเขารักตัวเองมากจริงๆ เขาศรัทธาตัวเอง เขาปลอบตัวเองได้เขายอมรับทุกด้านของตัวเองได้ ดังนั้นวันนี้ ถ้าอยากจะเปิดโลกทัศน์ให้มากขึ้น ถ้าอยากจะมีมิตรภาพที่ดีมากขึ้น หรือถ้าคุณอยากจะอยู่ในสังคมได้สงบสุขขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้น ปลอบความรู้สึกตัวเองให้เป็น หาต้นสายปลายเหตุให้เป็นและกอดตัวเองให้เป็น แล้วคุณจะกอดโลกได้ทั้งใบ ไปทำนะจ๊ะ สวัสดีครับ